วันนี้นะคะหมอจะมาพูดถึงเรื่องกระดูกแคลเซียมและก็ผลิตภัณฑ์ แคลแอล ว่ามันสัมพันธ์อะไรกันยังไงสุขภาพของกระดูกเนี่ยสัมพันธ์กับสุขภาพองค์รวมของร่างกายเมื่อผู้สูงอายุเนี่ยคนแก่มีภาวะกระดูกหักเนี่ยอัตราการตายในหนึ่งปีแรกเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าไม่ตายก็ทุพพลภาพคือพิการนะคะไปอีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นเราต้องรู้ก่อนว่ามวลกระดูกเราเนี่ยสูงสุดแน่นสุดเนี่ยตอนอายุ สามสิบ ปีเป็นพีคเลยค่ะแล้วก็คงที่พีคนั้นมาอายุประมาณถึง สี่สิบ ปี สามสิบถึงสี่สิบ หลังจากนั้นจะค่อยๆลดลงลดลงปีละ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่พออายุเยอะและเช่นอายุเกิน ห้าสิบ ขึ้นไปเข้าสู่วัยทองเนี่ยลงฮวบเลยค่ะจากเคยปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินตอนนี้เป็นปีละ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือลดลงฮวบเป็นเท่าตัวเลยถั่วต่างๆถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำถั่วแดงถั่วและญี่ปุ่นทานไปเลยค่ะผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนี่แคลเซียมสูงนะยกเว้นนมถั่วเหลืองนะคะนมถั่วเหลืองคนชอบเข้าใจว่าแคลเซียมสูงแต่แคลเซียมไม่สูงนะงั้นก็คือผลิตภัณฑ์ที่แคลเซียมจากถั่วเหลืองเนี่ยเช่นพวกเต้าหู้เทมเป้พวกนี้แคลเซียมสูงเต้าหู้นี่เต้าหู้นิ่มๆจะแคลเซียมสูงกว่าเต้าหู้แข็ง คือเต้าหู้หลอดอะไรพวกนั้นจะแคลเซียมสูงกว่าผักใบเขียวก็แคลเซียมสูงเช่นอะไรบ้างอะตำลึงคะน้าผักแคลผักบรอกโคลี่ใบบัวบกผักกระเฉดผักกระถินใบเหลียงใบขี้เหล็กอะไรพวกนี้แคลเซียมสูงค่ะดอกแครก็แคลเซียมสูงอันนี้คือในผักงั้นก็คือในผลิตภัณฑ์ที่หมอทานอยู่เนี่ยหมอก็ทานวันละเม็ดถ้าเพื่อนเห็นว่ากินแคลเซียมไม่เพียงพอไม่ไหวจริงๆก็แนะนำให้ทานก็สนใจก็ติดต่อมาค่ะแอดมินหมอก็รออยู่ทาง Line ไอ ดี แอท wishplus หรือเข้าเพจเลยค่ะเพจชื่อว่า แคลแอล แคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อเป็นนวัตกรรมใหม่